สนุกสุดแสน Tarot Niramit เฮสวัสดีค่ะโบค่ะ
สนุกสุดแสนทาโร่ Niramit เฮ สวัสดีค่ะเอมี่ค่ะ
ยินดีต้อนรับชาวราศีมีนนะคะ สู่ดวงความรักการงานการเงินสุขภาพในช่วงครึ่งเดือนแรกกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
ชาวราศีมีนก็ผู้ที่เกิดวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ถึง ยี่สิบ มีนาคมค่ะ
ค่ะก็ยังเป็นดวงทั่วไปดวง general อยู่นะคะ อย่าเพิ่งเอาไปคิดตัดสินใจอะไรจนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัว รายละเอียดการดูดวงส่วนตัวเราทิ้งไว้ด้านใต้ description box แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็อย่าลืมกดเอ่อ subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ อ่ะชาวราศีมีนเรื่องราวเป็นยังไงคะคุณแม่
ค่ะ ชาวราศีมีนคนมีคู่สถานการณ์ตอนนี้ก็ถือสอง choice นะคะ ก็บอกได้เลยว่ามันเป็นวงโคจรนี้น่าจะถือครบถือมาตั้งนานแล้วนะ
ถือไปถือมา The World
ถือ มานานแล้ว แล้วก็เหมือนรู้จักคบกันมานานแล้ว หรือบางคนก็อาจจะไม่ได้คบก็ได้ แต่ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่สอง choice แน่นอนนะคะ
อืม
เออแต่ความสัมพันธ์มันก็ไม่ได้มูฟไปไหนนะเป็นความสัมพันธ์ที่ถูกแหงไว้อย่างนั้นแหละ
อืม
มัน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 เหมือนมีความสัมพันธ์ที่เหมือนแบบหยิบยื่นความสัมพันธ์ให้ไป แต่มันก็หยิบยื่นไปได้ไม่สุด
อืม
เพราะว่ามันยังติดความมีตัวตนที่แบบชัดเจนอยู่นะคะ
อือฮึ
ก็เป็นความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่าตอนนี้เหมือนสิ่งที่คุณชาวราศีมีนคงยังคงประคับประคองไม่ให้จากกันไปก็คือคนเก่าๆในชีวิตอ่ะ
อืม
อืม คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่แบบอยู่ในชีวิตมานาน คนเก่าๆ คนที่คุณแบบยังลืมไม่ได้ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนคุณต้องหล่อเลี้ยงเอาไว้ เพราะว่าคุณก็รู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบแบบสดชื่นมีชีวิตชีวา รู้สึกว่าหรือไม่คุณก็อยากจะดูแลหรืออยากจะเหมือนกับ take care เขาอยู่ หรือว่าใส่ใจเขาอยู่ มันเป็นสิ่งดีๆที่แบบอยากมอบให้กัน หรือว่าตัวเขามอบสิ่งดีๆให้กับคุณมา มันเลยทำให้คุณเนี่ยยังเนี่ยปล่อยเขาไปไม่ได้ สิ่งที่คุณเคยได้รับมันดีมากๆอะไรประมาณนี้
อืม อืม
นะคะ เอ่อหรือไม่บางคนนะ บางคนนะคะ ก็เป็นอยู่ในจุดที่แบบ เอ่อ อาจจะอยู่ในช่วงของการตัดสินใจ ในการตัดสินใจที่จะแบบว่า เฮ้ย เอาไงดี จะไปต่อ หรือว่าจะหยุดอยู่แค่นี้
แต่สิ่งที่เห็นนะถือความถูกต้องถือแบบ
อืม
ถือคอมมิชเมนต์ไว้อยู่แบบมั่นๆเลยอืม
ใช่คือเขาเขาก็มีอันนี้อยู่แต่ว่าในฝั่ง
บอกว่าน่าจะเอ็นเอียงอืม
ในฝั่งของอีกฝ่ายนึงคือเขาไม่สามารถปล่อยไปได้
อืม
ตอนนี้มันมีไพ่นะตั้งสองดาบตั้งสองเหรียญหนึ่งเหรียญใช่ไหม
อืม
อันนี้ไม่ก็ คือในฟากหนึ่งอะก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ไม่สามารถตัดไปได้ แต่ว่าก็ยังคงติดความสัมพันธ์ที่มันเป็นมีตัวจริงอยู่ไง
อืม อืม
ชัดเจนว่าไม่ปล่อยไป แต่ว่าอีกฟากหนึ่งคุณก็ balance keep เขาไว้อยู่
อืมอืม
นึกออกไหม อันนี้ก็ไม่ปล่อย แต่อีกฟากหนึ่งก็หล่อเลี้ยงหล่อเลี้ยงเลี้ยงหล่อเลี้ยงหล่อเลี้ยงเอาไว้
อืม
นะคะ ช่วงนี้คุณก็ลังเลใจเหมือนกัน
อืม
ลังเลใจนี่คือไม่ได้ลังเลอาจจะไม่ลังเลใจกับคนที่ เป็น number one
อืม
นะลังเลใจที่จะยังไงกับคนนู้นเพราะว่าไพ่มันอยู่ในฟากนี้
อืม
ส่วนอันนี้มันติดชัดเจน
อืม อืม
มันติดชัดเจนอยู่แล้วว่ายังไง มันก็ปล่อยไปไม่ได้
อืม อืม
นะ เพราะฉะนั้นตอนนี้สถานการณ์ก็เลยอยู่ในจุดที่ค่อนข้าง เอ่อ ชัดเจนว่าไม่ยังไงก็ไม่กับตัวจริงเนี่ยยังไงก็ถือ แต่อีกฟากหนึ่งเนี่ยยังไงก็ยังคงอยากจะ
อืม
balance ต่อไป
อือหือ
ยังคงอยากจะหล่อเลี้ยงต่อไป อยากอาจจะมีการพูดคุย อาจจะมีการสื่อสารหรือมีอาการ ขอร้องหรือร้องขออะไรบางอย่าง ซึ่งตอนนี้มันก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนอยู่ดี
อืม อืม
นะคะ
อือหือ อ่ะ เราไปดูความรู้สึกของเขาคนนั้นกันบ้างนะคะ ชาวราศีมีน เรื่องราวสามารถสลับกันได้นะคะ ยังเป็นดวงทั่วไปอยู่ ฟังแล้วของคุณก็คือของคุณนะคะ ฟังเป็นของเขาก็ไม่ใช่ของคุณก็คือของเขา <laughs> โอ้ยคันจมูก <laughs> อ่ะ เขาคนนั้นคิดยังไงกับชาวราศีมีนบ้างคะ เขาคนนั้นค่ะ น่าจะมีการติดต่อสื่อสารมาจากฟากเขานะคะ อืม จริงๆด้วย เขาเหมือนพยายามหาทุกวิถีทางเลยอะเพื่อที่จะมา เพื่อที่จะมาพูดคุยอะไรบางอย่างกับคุณ หรือกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ เทมเพลนเขายังอยากประคับประคองคุณอยู่ในชีวิตนะ ยังอยากประคับประคอง เขาก็คงยังรู้สึกถึงความลืมคุณไม่ได้แหละ มันเป็น มันเป็นความทุกข์เหมือนกันเวลาที่ไม่มีคุณ ยังแอบคอยส่องดูสิ่ง Facebook หรือ ยังรอคอยข่าวสาร แต่ความสัมพันธ์นี้เขาก็ไม่สามารถให้ความชัดเจนกับคุณได้เหมือนกันค่ะ ชาวราศีมีน เนาะ ก็ยังถือเหมือนแบบ ยังถือความ ยังถือสิบถ้วยเป็นเด็ก มันน่าจะมีลูกมีเต้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันเลยเหมือนทำให้ เรื่องราวมันไม่ได้ง่าย แต่ในเชิงของคุณแล้วเขาพิจารณานะ เขาเหมือนเขาเป็นคนอยากที่จะหาความเป็นไปได้ใหม่กับคุณอะไรอย่างเงี้ย judgment อยากหาทางออกจริงๆ อยากหาทางออกจริงๆ แต่ไม่ ไม่รู้จะทำยังไง สองดาบ ไม่รู้จะเข้าหายังไงแล้วตอนนี้นะคะ เขา Hierophant เขารู้สึกว่าเขาเป็นห่วงคุณ อยากทำทุกอย่างให้มันถูกต้องจริงๆ อยากที่จะทำให้ทุกอย่างมันถูกต้อง อยากที่จะมีอนาคตร่วมด้วยแหละ แต่ อีกอย่างหนึ่งก็คือไม่สามารถทำได้ และไม่รู้จะทำยังไงให้มันประสบความสำเร็จได้เหมือนกัน แต่น่าจะมีการติดต่อสื่อสารมาจากเขา เพราะตัวเขาเองเวลาที่ไม่มีคุณนะ เขาก็คงเครียดอยู่ในจิตใต้สำนึก เจ็บ เจ็บปวดเหมือนกัน และไม่สามารถลืมคุณได้นะคะ ที่ผ่านมามันอาจจะเกิดเรื่องภาวะกระทันหัน แล้วมันทำให้ตัวเขาเองค่อนข้างที่จะช็อกโลกก็ได้ คุณอาจจะแบบปิดประตูตีแมวเขาก็ได้ค่ะ ชาวราศีมีน อือฮึ
อ่ะ ไปถึงชาวราศีมีนคิดยังไงกับ
เขาคนนั้น
เขาคนนั้นบ้าง มีนคิดยังไงคะ มีนก็น่าจะไปหยิบยื่นหรือไปขอไปขอโอกาสหรือไปหยิบยื่นความสัมพันธ์หรือสิ่งอะไรใดๆให้กับเขาแต่ว่าก็ไปต่อไม่ได้
อืม
น่าจะเจอคำปฏิเสธหรือสิ่งที่คุณร้องขอไปอ่ะเขาไม่ให้เขาให้ไม่ได้อ่ะแล้วมันพังสำหรับคุณอ่ะ Tower
อืม ถ้าพังมากเลย
ฮะ
<laughs> พัง
พังเลยอ่ะพังกลับไปเลยอ่ะคือแบบว่าหน้าหงายไปเลยอ่ะ
อืม อืมใช่ใช่
อะไรอ่ะนึกว่าจะให้
ใช่ใช่
เออเนี่ยเป็น Death เลยอ่ะ
เออเด็ดเลยนะคะ
Death เลยอ่ะ
คุณน่าจะจบความสัมพันธ์แล้วแหละคุณยอมแพ้เนี่ยยอมแพ้เหนื่อย
อืม
เออ
ห้าดาบห้าเหรียญขึ้นเลย Tower
อืม
เออคุณคิดว่าคงจะประคองได้เพราะความสัมพันธ์นี้มันมั่นคงแน่นแฟ้นแล้วยังไงเนี่ยมันมาถึงจุดๆนี้แล้วยังไงก็ต้องไปต่อ
อืม
แต่บังเอิญ
คำตอบที่ได้รับ
no คุณเนี่ยคุณอาจจะไปร้องขอให้เขาเป็นยังคงคีปเป็นสามถ้วยอยู่ก็ได้นะ
ก็เลยค่ะ อืม
แล้วเขาก็ไม่โอเคอ่ะเหมือนเขาก็พลาวกับตัวเองพอสมควรมันเหมือนกับว่า
อืม
มันเลยทำให้คุณแบบพังเลยแบบไม่ไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้
อือหือ
เออ เออทั้งทั้งที่เราเข้ากันได้ดีเลยอะความดึงดูดเคมีคอลมันใช่เลยอะ
อืม
เออมันมันไม่น่าจะพลาดเป้าอะนึกออกไหมคือเรารู้สึกว่าเราทำคะแนนมาดีมากเลยแม่งต้องออกมาร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะแต่ผลสุดท้ายอ้าวสอบตกอะไรวะ
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ย เออ เขาคิดยังไงอีกเขาคิดยังไง ก็ตรงๆไป อืม แต่แต่เดี๋ยวเขาก็ยังไม่ยอมแพ้นะ
อืมเขายังคงถือไว้อยู่แหละ
เขายังคงถือไว้อยู่แหละมันก็ในฝ้าเขาเองตัวเองก็รู้สึกดีแหละเนาะเขาก็รู้สึกดีเขาก็รู้สึกว่าเขาห่วงความสัมพันธ์นี้นะแต่ว่ามันติดอ่ะ
อืม อืม
มันติดที่ว่าเฮ้ยเขาก็มีความสัมพันธ์ที่มันถูกต้องชัดเจนมัน ไม่สามารถที่จะจัดการอะไรตรงนี้ได้เลยเพราะมันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับชีวิตเขาอ่ะ
อืม อืม
เออ ไม่ได้กล้าหาญขนาดนั้นชาญชัยที่จะไป
ไปอาชีพมันมาได้อืม
บุก เออ เนี่ยถ้าจะต้องไปสู้ไปทำอะไรอย่างเงี้ยก็ไปทำอะไรต้องไปจัดการอะไรกับครอบครัวหรือไปอะไรอย่างเงี้ยคือไม่
เจ็บนอนแอก
มันเจ็บเกินไปที่จะรับได้ถ้าคิดถึงผลกระทบแล้วนะคะ
อืม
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 เออ ผลสุดท้ายแล้วเขาก็ ต้องตัดสินใจอ่ะ อืม เนี่ยมันยังดึงดูดกันอยู่นะเขาก็ตัดสินใจคือเขายังยังคงมีบางอย่างสำหรับตัวตัวคุณมันยังมีบางอย่างที่เป็นเคมีคอลที่ดึงดูดเขาแล้วเขายังไม่ได้มันมา
อืม
หรือว่าเป็นสิ่งที่เขารู้สึกว่ายังโหยหา ที่ตัวคุณมีให้เขา มันเป็นความสุข มันเป็นแสงสว่าง เป็นความสดใส มีชีวิตชีวาสำหรับชีวิตเขา แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นแรงดึงดูดที่แบบ
อืม
หรือไม่ก็เป็นเรื่องกาย เพราะว่าไพ่มันออกมา
อืม
Devil กับ The Lover คือแบบว่า
ใช่ มันดึงดูดทางด้านแบบร่างกาย
คุณต้องมี sex appeal กับเขาแบบอย่างสูงส่งที่ทำให้เขารู้สึกแบบว่า
อืม
อืมถ้า
อยากขยี
ถ้าไม่ได้แล้วนอนตายตาไม่หลับเลยอ่ะเออ
้ อืม
อืม เนี่ย คุณเป็นหนึ่งไม้เท้าอ่ะ มันเป็นอะไรที่แบบ มันกวนใจเขามากเลยว่าเขายังไม่ได้มันมา มันเป็นสิ่งที่คุณหรือไม่ลงมี
อืม
passion มันมีแรงดึงดูด สูงมากเลย
อืมอืม
แล้วมันทำให้เขารู้สึกแบบว่า เฮ้ย คือ ที่ผ่านมาก็ไม่ว่าจะแรงดึงดูดอะไรแค่ไหน ฉันก็พิชิตมาหมดแล้วนะตอนนี้เหลืออันนี้ยังไม่ได้
เหลือเนี่ยยังไม่ได้เท่านั้น
อ่ะ
เอาคำค่ะเป็นยังไงบ้างคะชาวราศีมีน เอาคำชาวราศีมีนค่ะกับคู่ของเขาเป็นยังไงบ้าง เอาคำค่ะสิบเหรียญหนึ่งไม้เท้า ควีนถือเหรียญ The Fool Death น่าจะมีการจบนะ จบแล้ว และเจ็บ เอาคำ จบเรื่องสามถ้วยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนไม่เอาอีกแล้วจบแล้ว เพราะว่าที่ผ่านมาเจ็บมากและอยากที่จะเริ่มต้นใหม่แล้วเดินออกมาจริงๆเดินออกมาจริงๆมีคนถอยห่างออกมาจริงๆค่ะ เออแต่ก็ยังรักอยู่ ความสัมพันธ์นี้ก็เหมือนแบบต้องต้องต้องไปในทำตามทางที่มันถูกต้องอ่ะ เออต้องไปทำในสิ่งที่มันถูกต้องแล้วมันสมควรจะทำจริงๆอะนะคะ น่าจะมีการจบในเรื่องของสามเศร้าละชาวราศีมีนอะจบไหมเรื่องสามเศร้าจบไหม จบ ยังไงก็จบมันเหมือนแบบมันตัดสินใจจบไปแล้วอ่ะอืม มันพังไปแล้วอะนะคะ แล้วก็ไปทำหน้าที่ของตัวเอง ในเชิงของสิ่งที่แบบต้องทำอะไรอย่างเงี้ย
ครอบครัวดูแลเมียดูแลลูกดูแลภร่รยาดูแลสามีไป
อืม ใช แต่แน่นอนมันก็ยังคงมีความที่เหมือนแบบทางใจอะนะยังก็ยังตัดไม่ได้ยังคงมีความอะไรอาวรณ์คิดถึงนั่นนี่นู่นเครียดแต่ว่าในเชิงของการกระทำแล้วอะมันต้องเป็นแบบนี้อืม ประมาณนี้นี่คือเอาคำการกระทำต้องเปลี่ยนแล้วค่ะประมาณนี้
การงานค่ะ การงานช่วงนี้ก็งานหนักนะ
อืม
งานหนักมากพอสมควรเลย แต่ว่าโดยรวมก็ไปได้ด้วยดีนะคะ แต่ว่าอาจจะยุ่งหน่อยมีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะต้องจัดการ มีหลายสิ่งที่จะต้องทำเรื่องเอกสารเรื่องอะไรคุณอาจจะไม่ชอบเรื่องเอกสารเรื่องสัญญาเรื่อง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันค่อนข้างจะหนักสำหรับคุณแต่ว่าโดยรวมก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ
อ่าฮะการเงินที่ผ่านมาเนาะบอกว่าน่าจะมีแบบมีคนมาหยิบยืมเงินคุณหรือว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นการทำทรายสัญญากันน่ะแล้วมันไม่ work อะค่ะมันน่าจะมีเรื่องอุบัติเหตุทางการเงินที่คุณจะต้องเสียเงินโดยใช่เหตุนะอาจจะเกี่ยวกับสุขภาพอะไรก็ได้เนาะทีเนี้ยแต่ด้วยการเงินของคุณแล้วคุณเป็นอาจจะเป็นคนที่มีฐานะดีอยู่แล้วนะคะมันเลยทำให้เออมันก็ยังไม่ได้แบบลำบากสักเท่าไหร่แต่ก็เรื่องเรื่องความซวยที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องการเงินมันก็เป็นเรื่องที่ควรระวังที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะ
อืม สุขภาพก็ไม่มีอะไรค่ะก็ โดยรวมดีนะคะไม่ได้มีปัญหาอะไร
อืม
ค่ะก็แข็งแรงดีสามารถ
ไม่ได้มีเกณฑ์อุบัติเหตุไม่ได้มีอะไรเลยเออก็ดีอะค่ะ
ใช่ ทุกอย่าง happy ดีค่ะตอนนี้คุณก็เหมือนอาจจะมีบุญหนุนนำอยู่
อืม
อ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีมีนแล้วพบกันใหม่ครึ่งเดือนหลังวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย